ครูริชี่อาจจะมาในแนวดุมากเลยวันนี้ก็คือเพื่อมาเตือนเพื่อนๆให้เห็นถึงสัจธรรมความจริง ก็เปรียบเสมือนอะไรเพื่อนๆก็ต้องเตือนสิเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะใช้ชีวิตเหมือนกับอะไรวะเหมือนกับเด็กเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เอามือไปแหย่ปลั๊กไฟ มันก็โดนไฟดูดอะสิเพื่อนๆ ถ้าไม่ตายก็ เจ็บปวดทรมานแล้วเด็กที่ เอามือไปแหย่ปลั๊กไฟแล้วโดนไฟดูดแต่ไม่ตายหรือเด็กที่เอามือไปจับ เปลวไฟเปลวเทียนเนี่ยแล้วร้อนแล้วก็ร้องไห้จ้าเนี่ยเขาหลังจากนั้นเขาอะไรเขาจะเข็ดเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ปลั๊กไฟห้ามไปแหย่เขาจะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้เปลวไฟเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเหมือนกันเพื่อนๆชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นโทษเนี่ยเราก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ไม่คิดที่จะไปหาทางแก้ไขถูกไหมพุทธะยังมีบอกเลยว่าถ้าเราไม่รู้ ไม่เห็นโทษเนี่ย แล้วเราไม่รู้ทางออกเนี่ยแล้วก็ไม่คิดจะทำอะไรกับชีวิตให้มันดีขึ้นแล้วก็ยังจมอยู่กับความทุกข์ในระบบของกรรม เวียนว่ายตายเกิดทนก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตแล้วบางคนคิดว่าเออต้องรับกรรมอย่างนี้ไปตลอดชาติเหรอจริงๆไม่ใช่ก็คือพุทธะถึงได้มาตรัสรู้แล้วก็สอนเราเรื่องอริยสัจสี่ก็คือให้เรารู้เห็นความจริง ความจริงอันประเสริฐก็คือถ้าเมื่อเราเห็นความจริงเหล่านี้ เหมือนกับความจริงที่เรารู้ว่าอ๋อเปลวไฟเนี่ยมันร้อนปลั๊กไฟห้ามไปแหย่ความจริงอันประเสริฐก็คือจะทำให้เราเนี่ยรู้จักการแก้